ขอเชิญ MD ผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่คู่เคียงกายกับสุวรรณภูมินะครับวันนี้ถ้าไม่มีท่านประธานนะครับไม่มี MD ไม่มีอาจารย์สุวิทย์ก็ไม่มีงานวันนี้นะครับ MD อยู่ไหมครับ ปรบมือ MD ดังๆครับ
สวัสดีครับ
มาเลยครับเชิญชม วี ที อาร์
ความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่ถ้ายังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแต่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
สุดยอดสุดยอด ขอให้ทุกคนปรบมือสูงๆให้กับ MD ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
เอ้ย
สวัสดีครับ
อ่า
ผมวริศวรัตน์เตชานนท์ครับ เป็น MD บริษัทสุวรรณภูมิไทยเน็ตเวิร์ค รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับที่ ได้มีในวันนี้ครับ ตัวผมเองเกิด ในธุรกิจสุวรรณภูมิไทยเน็ตเวิร์คเกิดมาในธุรกิจเครือข่าย ผมเห็นความสวยงาม เห็น ความสามัคคีเห็น mindset ดีๆ ของธุรกิจ มาตลอดตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่ขอเสียงตบมือให้คุณนรรัตน์วรเตชานนท์ด้วยครับ ท่านพาผมไปนั่งฟังเหมือนทุกท่านที่นั่งนั่งฟังอยู่เดี๋ยวแล้วครับ ตั้งแต่อยู่ในท้องครับ ตัวผมเองซึมซับธุรกิจเครือข่ายซึมซับ mindset ดีๆซึมซับ ในเรื่องของการทำธุรกิจแบบถูกต้องและ ที่สำคัญคือผมมี connection ที่ดีนะครับ connection ของผม เป็นผู้ประสบความสำเร็จ อันดับหนึ่ง ถึงร้อยในประเทศไทยผมรู้จักทุกคน ผมได้ เรียนรู้และสัมผัสกับธุรกิจและเรียนรู้และสัมผัสกับนักธุรกิจ เหล่านั้น ผมมองเห็นว่า คนเหล่านั้น ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับน่าจะมีพวงมาลัยด้วยนะครับเนี่ย ครับ ครับดีเลยครับดีเลยครับ ผมมองเห็นคนเหล่านั้น ทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จ สิ่งที่เขามีครับ คือ mindset ที่ดี เขาไม่เคย เศร้า เขาไม่เคย ก้มหน้าเขาไม่เคย เครียดให้ผมเห็นแม้แต่ครั้งเดียว ผมซึมซับสิ่งเหล่านี้มาตลอดชีวิตและจึงทำให้เป็น ผมในวันนี้ผมขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ Double Diamond Triple Diamond Blue Diamond Crown Diamond ทุกท่านเลยครับขอเสียงตบมือทุกท่านเลยครับ ตัวผมเองอายุยี่สิบสี่ปี ตัวผมได้มารับหน้าที่อันทรงเกียรติ ขนาดนี้ผมรู้สึก ดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ สิ่งหนึ่งครับที่ผมตั้งปฏิญาณกับตัวเองว่าเราจะ สร้างฝันเราจะซื่อสัตย์ต่อลูกค้าและเราจะพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จดีไหมครับ ดีไหมครับ ดีไหมครับ สุดยอด ผมต้องขอขอบคุณผู้ร่วมเดินทางกับผม สองท่าน ที่ ไปไหนไปกันไปไหนถึงกัน คนที่หนึ่ง นายกิติภากรอมาตยกุลขอเรียนเชิญนะครับ ขอเสียงตบมือนะฮะ ขึ้นมากล่าวให้สมาชิกนะครับรู้สึกประทับใจยังไงบ้าง แล้วก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานแล้วก็มีความสุขอย่างไรบ้างนะครับ
สวัสดีทุกทุกคนนะครับ ผมนายกิติภากรอามาตยกุลนะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณ MD แล้วก็ขอบคุณท่านประธานขอบคุณโค้ชธนิต แล้วก็ ขอบคุณอาจารย์สวิทย์นะครับ ที่ทำให้ผมว่าได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้ ผมว่ารู้สึกประทับใจแล้วรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ ที่ได้ มาอยู่ร่วมกับ MD และ ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี้ย ผมมีความสุขมากครับที่ MD อะอยู่ดูแลผมมาตลอด ช่วยเหลือผมมาตลอด ไม่ใช่เพียงแค่ MD เท่านั้นนะครับ ประธานอายประธานกายด้วยครับ ระยะเวลาที่ผ่านมานี้นะครับ ผมกับ MD ช่วยกันทำงานตัดต่อวิดีโอจนสำเร็จมาได้จนถึงตอนนี้ครับ วิดีโอทั้งหมดนะครับผมแบบเป็น เป็นคนทำขึ้นมาเองกับ MD ครับ ในระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ ผมกับ MD ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพื่อทำวิดีโอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ แล้วก็ ผมอยากจะ ขอบคุณ MD ขอบคุณประธานอาย แล้วก็ ขอบคุณประธานกายครับ ที่อยู่ดูแลผมมาตลอด ผมคิดว่าในหัวใจผมอะ MD ประธานอาย ประธานกาย อาจารย์สวิทย์โค้ชธนิตดีที่สุดในหัวใจผมแล้วครับ ซึ่งผมอยากจะฝากอะไรเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ
ขอบคุณป้ามากครับผมขอเสียงตบมือดังๆให้อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับก็ ผมก็ต้องขอคั่นเวลาด้วย วี ที อาร์ นะครับ ที่ผมตั้งใจทำขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นภาพความทรงจำที่อยากอยากให้ทุกท่านดูกันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพบกับ วี ที อาร์ ครับผมครับสักครู่ครับ
ยืนตรงนั้นยืนตรงนั้น
เดินไปด้วยกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่วันที่เธอร้องเก็บวันและคืนเวลานั้นที่ยังรักยังไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในชีวิตความทรงจำแตกต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน รอเชิญนะครับผม จดหมายที่ส่งให้กัน ในวันที่ผ่าน ฉันนั้นยังคงเก็บไว้ วันที่เธอลาคำที่ปลอบใจ วันและคืนเหล่านั้นที่ยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกัน แค่
พลังงานวันนี้เราต้องสำเร็จด้วยกัน
เพียง ในตอนนี้
มีใครในหลังไม่ได้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
ขอบคุณครับ
แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง
ครับ
อยากจะให้เธอ ช่วยมารับฟัง ว่าฉันนั้นคิดถึง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้คนที่ได้ให้ดอกไม้นะครับสำเร็จทุกคนนะครับผมดีไหมครับ
ฮัลโหล
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับที่เราได้อยู่ด้วยกันนะครับผมอยากให้ภาพนี้เป็นภาพความทรงจำที่สวยงามนะครับ